ไอ้หม้อกรองเนี่ยมันเก่าก็เลยว่ากะว่าจะถอดมาทำสีใหม่
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
โอเคครับก็ก่อนที่จะไปดูคือพี่มีเกมมาแนะนำเว้ยเกมดีๆแบบเล่นง่ายได้หนังยางจริง นี่เกมนี้เลยนี่มาดูนี่เกมอะไร เกมนี่ไงง่ายง่ายไหมเล่นหูเป่าทีเดียวได้หนังยางจริง add ไปที่ @popkob @เป่ากบนะครับผม ของจริงได้หนังยางจริงต้อง add ไปที่ @popkob โอเคไปดูคลิปกันได้เลยเนี่ยสปอนเซอร์เข้าเว้ย @เป่ากบ อย่าลืมไปเล่นกันน้องๆไปละโอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านครับยินดีต้อนรับสู่ channel หัวเบนเลสซิ่งอีกครั้งครับแล้ววันนี้นะครับเราจะมา ทำตัวนี้ครับ สังเกต ไหม ไอตัวเจ้านี้นี่เห็นไหม ไอหม้อกรองเนี่ยมันเก่าก็เลยว่ากะว่าจะถอดมาทำสีใหม่ ก็เลยก่อนอื่นเลยก็เดี๋ยวขอผม อนุญาตแกะชุดสีกันนะครับ ไป โอเคครับเราก็ได้แบบเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ เป็นตัวฝากรองนะคือพอดีผมเห็นว่าตรงนี้มันเก่าเว้ยก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะเอาออกมาขัดแล้วทำสีใหม่ครับเดี๋ยวจะลองดูว่าทำเองเนี่ยมันใช้งบประมาณไม่เยอะแล้วมันคุ้มค่าไหมนะครับผม ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปซื้อสีก่อนนะครับแล้วก็ซื้อกระดาษทรายให้เรียบร้อยนะครับผมโอเค ขออนุญาตก่อน โอ้โห ฝุ่นถือว่าเยอะนะ เช็ดออกก่อนเดี๋ยวไปล้างก่อน แล้วก็ตอนนี้ก็ซื้อสี สี โอบี้นะ เฮ้ย โอบี้วะ อ๋อโกเบนะครับสีดำด้าน แล้วก็มีกระดาษทรายแบบ150ก็จะหยาบๆหน่อยแล้วก็มี300ก็จะละเอียดหน่อย ก็เดี๋ยวขัดด้วยหยาบก่อนแล้วก็มาต่อด้วยละเอียดเดี๋ยวลุยเลย ไป ไม่ค่อยเนียน ถ้าจะให้ดีกว่านี้ก็ควรจะรองพื้นก่อนนะครับ เป็นสีรองพื้นแบบพวกพลาสติกเนี่ยครับ นี่คือผมทำแบบ หยาบๆแล้วกัน ก็คือจะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดอยากให้เนียนกว่านี้ก็ลงสีรองพื้นที่เป็นสีขาวก่อนนะครับ จะดีกว่า อันนี้คือทำเหมือนแก้ขัดเฉยๆ โอเคครับ ก็เสร็จเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูชิ้นงานกันเลยว่าเป็นยังไงนะครับ เมื่อวานผมเอามาเก็บไว้ตรงนี้แล้ว เป็นไงครับเนื้องาน ถามว่าเนียนไหมก็จริงๆมันยังไม่ค่อยเนียนนะ ถ้าเกิดอยากให้เนียนกว่านี้ก็ ใช้กระดาษทรายเบอร์แบบว่า500 600อะไรเงี้ยที่มากกว่า320ที่เราเตรียมมา ขัดให้ละเอียดแล้วก็พ่นสีใหม่ครับ แต่ว่าสำหรับผมก็ถือว่า งานก็เป็นที่น่าพึงพอใจถือว่าดีกว่าเดิม ครับผมใช้ได้ลองเข้าดูใกล้ๆ เป็นไงว่าเนียนไหม ถ้าเองว่าเนียนก็คอมเมนต์กันมาได้คอมเมนต์กันมาได้ถ้าไม่เนียนก็ยังไงก็บอก ถ้าเกิดอยากให้เนียนกว่านี้แนะนำว่าให้ใช้สีรองพื้นก่อนนะครับค่อยลงสีจริง อันนี้ พี่พ่นลงไปเลยก็เลยแบบว่ามันก็ได้งานประมาณนี้งานดิบๆแต่อันนี้ไม่ได้พ่นเคลือบแลกเกอร์นะเอาเป็นดำด้านก็สวยดีโอเคเดี๋ยวเรามาใส่กันเลยดีกว่าไป นี่ใส่กรองให้เรียบร้อย แน่นแล้วสวมเลย พอได้นะ พอได้ไหมมึงว่าพวกเองว่าหล่อไหม ว่าหล่อคอมเมนต์มาหน่อยเว้ย จริงถ้าเกิดอยากให้ใหม่กว่านี้ก็ซื้อใหม่อันนี้ลงทุนแค่ กระดาษทราย20 บาทแล้วก็สี40 บาท ก็ใช้เงินแค่เนี้ยคือทำให้มันดูดีขึ้นกว่าเดิมนิดนึงอ่ะไม่ได้เวอร์วังอะไรมากจริงๆถ้าเกิดอยากทำดีกว่านี้ก็อย่างที่บอกนะครับลงสีรองพื้นก่อน โอเคครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับใครที่อยากดูนะครับโอเคเดี๋ยวมาหันไปดูพร้อมกันเลยว่าดูดิว่ามันหล่อขึ้นป่ะ นี่ดูดิ เป็นไง เองว่านานงานมันเนียนขึ้นมาวะตรงเนี้ยรู้สึกว่าทำมาก็
Okay.
ประทับใจนะถ้าใครชอบขึ้นชอบอะไรก็ อย่างเงี้ยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยอย่าลืมกดไปที่ติดตามและกดกระดิ่งไปที่ทั้งหมดด้วยนะครับผมมากนะครับที่มาติดตามและสับใหม่ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมมากสวัสดีครับ บ๊ายบาย